สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Christian Dior นะครับ รุ่นนี้เลยครับ Dior Homme นะครับ ตัว อี ดี ที นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ คือปีที่แล้วนี่เองนะ คือตัวนี้บอกก่อนว่าเป็น Dior Homme ที่เปิดตัวมาล่าสุดนะครับผม คือ ผมเนี่ยลองเคยไปดมที่เคาน์เตอร์มาแล้วเนี่ย คือจะบอกว่ากลิ่น ตัวที่ดมที่เคาน์เตอร์กับตัวที่ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นต่างกันนะครับผม คือต่างกันเลยนะ คือตัวที่ผมไปลองที่เคาน์เตอร์ คือตัวนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นตัวเก่าอะนะครับ คือ น่าจะเป็นตัวที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คือตัวนั้นน่ะกลิ่นมันจะมีความเป็นไอริสนะครับ กลิ่นมันจะมีความนวลๆนะครับ คือจะต่างกับตัวนี้นะ แล้วพอ ซื้อเสร็จแล้วพอเอากลับมาบ้านแล้วก็ลอง test กลิ่นคือกลิ่นแบบต่างกันมากเลยนะ ผมก็ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นมัน ต่างกัน เพราะว่าตัวนั้นน่ะคือมันมีกลิ่นไอริสนะครับผมกลิ่นไอริสค่อนข้างจะเด่น แล้วมันเป็นกลิ่นที่ เบาๆนิ่งๆอะครับ ตัวนั้นนะนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นแนวแบบ แนวตรงกันข้ามเลยนะครับ เพราะว่า คือซื้อมาเนี่ยก็เลยแบบเออผิดหวังเล็กน้อยนะว่าทำไมกลิ่นมันต่างกันนะ ถึงพอมาเปิดดูถึงได้รู้ว่าเออตัวนี้เป็นตัวใหม่ แต่ที่ตัวที่โชว์ที่เคาน์เตอร์ครับที่เป็น tester ตัวนั้นน่ะมันเป็นของปีเก่านะ ซึ่งคือ ก็ไม่รู้นะว่าทำไมคือกลิ่นแบบต่างกันมากนะครับผม นะโอเคครับ เรามาดูโน้ตกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง โน้ตนะครับก็คือ top note เนี่ยก็จะมีเบอร์กามอตครับ pink pepper แล้วก็ elemi ครับ elemi เนี่ยเป็น ยางไม้นะครับผมยางไม้ชนิดหนึ่งนะ ต่อมา middle note นะครับก็จะมี cashmere wood ครับ cashmere wood เนี่ย จะเป็นกลิ่นไม้สังเคราะห์นะครับ เป็นกลิ่นที่สังเคราะห์ขึ้นมานะ กลิ่นมันจะมีความเป็น woody บวกกับกลิ่นของมัสนะครับผม ต่อมาก็มี Atlas cedar คือไม้สนนะครับ แล้วก็ patchouli คือพิมเสน base note มี Iso E Super นะครับ ฟังดูชื่อมันอาจจะดูแปลกๆนะ คือมันเป็นกลิ่นสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือเป็นกลิ่นสังเคราะห์เป็นแนว woody นะ ต่อมาก็มี Hessian Vetiver ก็คือเป็นหญ้าแฝกนะครับผม แล้วก็จะมี White Musk คือมัสสังเคราะห์นะครับ โอเคครับ เรามาลองกลิ่นเลยดีกว่าครับ อืม บอกกันเลยนะครับว่ากลิ่นเนี้ย เป็น อี ดี ที แต่กลิ่นก็ค่อนข้างฟุ้งกระจายแล้วก็กลิ่นชัดเจนนะครับผมคือเปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นของเบอร์กามอตเลยครับ มีความเป็น citrus แบบ เบอร์กามอตชัดมากนะ คือมีความเปรี้ยวนะครับผม แล้วก็ผมจะได้กลิ่นของพวกกลิ่นของไม้อะครับ เพราะว่า กลิ่นของไม้เนี่ย ค่อนข้างชัดนะ แล้วก็คืออย่างที่อ่านโน้ตให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ยคือไม้มีตั้งสามชนิดนะครับ ทั้ง ไม้จริงแล้วก็ไม้สังเคราะห์เนาะ มันเป็นกลิ่นไม้นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของหญ้าแฝกคือ เวทิเวอร์เนี่ยนะ คือกลิ่นมันจะมีความแบบ green green แล้วก็แห้งๆนะ คือเป็นกลิ่น น้ำหอมผู้ชายที่แบบ ทั่วๆไปอะครับผม คือ เป็นกลิ่นที่ ไม่ได้ หวือหวาอะไรนะ แต่กลิ่นก็ค่อนข้างฟุ้งกระจายดีนะครับผม แล้วก็เป็นกลิ่นผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นที่สะอาดนะ แล้วก็คือกลิ่นเนี่ยมันเหมาะกับใส่ไปทำงานนะครับ แต่ตัวเนี้ยถึงว่าถึงแม้ว่า มันจะเป็น อี ดี ที ก็ตามนะครับ แต่ก็กลิ่นก็ค่อนข้างฟุ้งกระจายนะครับ แนะนำว่า คือไม่ควรจะฉีดเกินห้า ห้าสเปรย์นะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ เป็น อี ดี ที ที่กลิ่นก็ค่อนข้างติดทนดีนะครับ อืมครับ คือมันเป็นกลิ่น ไม้บวกกับ มะกรูดนะครับ คือมันสดชื่น มัน มันดูเป็นแนวแบบ aromatic อะครับ มันดู fresh นะ มีเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆ อย่างที่บอกนะ แล้วคือกลิ่นเนี้ย อย่างที่บอกไปคือมันต่าง มันต่างจากตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะ คือตัวนั้นน่ะกลิ่นมันจะไม่มี ผมจำได้นะว่ามันไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเลยนะ แล้วก็กลิ่นก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ ตัวนั้นเนี่ยกลิ่นมันจะเน้นเป็นในทางแบบกลิ่นไอริส แล้วก็มีความเป็น powdery เบาๆอะนะครับ คือตัวนั้นนะกลิ่นมัน มัน blend มาได้ค่อนข้างจะนวลละมุนนะครับผม ผมจะชอบตัวนั้นมากกว่านะครับ ถึง ถึงแม้ว่าซื้อมาแล้วเนี่ย จะว่าซื้อผิดก็ ไม่รู้ว่าผิดไหมนะ แต่คือ เหมือนกับว่าทางเคาน์เตอร์ครับ เขาเอา tester ที่เป็นรุ่นเก่ามาวาง แล้วทีนี้เขาขายเป็น รุ่นของปี ปี สองพันยี่สิบ คือรุ่นใหม่แล้วอะแล้ว กลิ่นมันคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะคือไม่เหลือทิ้ง ไม่ทิ้งโน้ตความเป็นตัวเก่าอยู่เลยอะนะ ก็ถือว่าผิดหวังเล็กน้อยนะ แต่ก็พอมาดมกลิ่นแล้วก็โอเค ก็พอ พอไปวัดไปวาได้นะของผม คือบอกก่อนว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นไม้หนักๆเท่าไหร่อะครับ เพราะว่ามันจะดูเป็นผู้ใหญ่เกินไป แล้วก็จะดูแบบ มีอายุอะครับ แล้วก็จะดูเป็นคนภูมิฐาน ดูเป็นคนแบบ ยังไงล่ะ เป็นคนผู้ใหญ่ภูมิฐาน ดูเจ้าระเบียบ ดูมีอายุอะนะ คือมันค่อนข้างต่างจากตัวผมอะนะครับ แล้วก็รู้สึกจะรู้สึกถึงความเป็น powdery เบาๆนะครับ แต่กลิ่นไม้จะชัดกว่านะ อืม อย่างที่บอกคือแล้วก็มันจะแห้ง ความแห้งก็มาจากหญ้าแฝกอะนะ ครับ ใส่ไปทำงานเบา ใส่ไปทำงานได้กลางวันกลางคืนพอไปได้นะครับผมพอไปได้ ใส่ไปกินข้าวไป เที่ยวแบบ อาจจะไม่ได้ใส่ไปคลับไปอะไรอย่างเงี้ย คือไปเที่ยวกินข้าวไป ดินเนอร์อะไรประมาณนี้พอได้นะ ยังไงกลิ่นไม้มันก็ยังชัดอยู่อะครับ แล้วมันก็จะเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ติดผิวไปเรื่อยๆนะครับ ความเผ็ดของพริกไทยเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะ นะครับ ที่ผมที่ผมฉีดอะ จะเป็นไม้ติดผิวมีแป้งเบาๆอะนะครับผม ผมก็ยังคือแปลกใจว่าทำไมเขาถึง เขาถึงใช้ชื่อ Dior Homme ทั้งๆที่ กลิ่นมันแตกต่างจากตัวเก่า มากนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่าคือเขาจะเอาตัว เอาตัวเก่ามาเป็น tester แล้วขายตัวตัวรุ่นใหม่อะตัวตัวปีใหม่อย่างเงี้ย คือ ก็แอบผิดหวังอะนะครับ แต่ก็ ก็ซื้อมาแล้วเนาะก็คือเออก็อยากลองมารีวิวให้ดูนะว่ากลิ่นเป็นยังไงว่า ชอบไหมคือก็แนะนำนะครับ แนะนำนะคือ ผู้ใครที่เป็นผู้ชายแล้ว ใส่หาน้ำหอมที่แบบ ใส่ฉีดไปทำงานกลิ่นสดชื่นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นผู้หญิงฉีดผมว่ามันดูเป็น masculine ไปหน่อยอะนะ มันอาจจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบ ลุคแบบดูลุยๆ ดูออกแบบแมนๆหน่อยก็เออก็อาจจะได้มั้งนะ นะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย เคาน์เตอร์เนี่ย เขาเอาตัวไหนมาให้ลองนะครับ ผมก็คือไปลองดูนะครับ คือถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ย ขวดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ มันจะเขียนว่า Dior Homme ข้างล่าง เอ้ย มันจะเขียนว่า Dior Homme ไว้ตรงข้างบนฝาตรงนี้นะครับผม เนี่ย นะ Dior Homme ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย เขาจะเขียน Dior Homme ไว้น่าจะเป็นช่วงข้างล่างตัวนี้ครับ ตัวนั้นน่ะกลิ่นจะออกแนวไอริส อย่างที่บอกนะ ส่วนตัวนี้กลิ่นจะออก citrus บวกไม้เปรี้ยวๆเลยนะครับ โอเค คือ ก็ไม่รู้สิไม่อยากจะโทษว่าเป็นความผิดของพนักงานหรือเปล่านะแต่คือก็ไม่ได้มีการแจ้งนะครับว่ากลิ่นเนี่ยมันมันต่างกันตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวที่ได้ tester ไปมันเป็นตัวเก่าอะไรก็คือแบบ ก็คือเคยโทรไปถึง call center ของเขานะครับว่า เฮ้ยทำไมคุณถึงจำหน่ายน้ำหอมที่แบบ เอาตัว tester เป็นตัวเก่าแต่คุณขายอีกแบบนึงอย่างเงี้ยคุณขายตัวใหม่อย่างเงี้ยคือกลิ่นมันไม่ตรงกันเลยอะนะครับเออถ้ากลิ่นมันพอมีแบบมีแนวมีบางโน้ตที่มันเหมือนกันแล้วเปลี่ยนสักโน้ตสองโน้ตโอเคยังพอรับได้นะแต่นี่คือแบบพอดมแล้วอะกลิ่นมัน กลิ่นมันต่างกันเลยอะนะก็เลยแบบแอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับแต่คือจะให้เอาไปคืนก็ เออก็กระไรอยู่นะก็คือ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้นะครับเอาไว้ใช้เลยละกันเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะกลิ่นนี้นะสำหรับผมนะตอนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ